ไม่ว่าเวลาไหน สะดวกอร่อยได้ทุกที่ คุณจะทำอะไร จะไปที่ไหน อร่อยทุกที่ทุกเวลา
Euro.
แคนดี้เฟรชนมโคแท้จากน้องวัวมอมอ ประโยชน์เต็มกล่องเข้มข้นถูกใจ ผลิตจากนมโคสดจากฟาร์มแคนดี้เฟรชนมมอมอ
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่7-Eleven และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
โอ โอพัฟ โอ เมกาโอริงโอ ขนมอบกรอบห่อใหญ่ถูกใจ รูปทรงตัวโอ โอ โอ โอพัฟ โอพัฟเมกาโอริงอร่อยกรอบไม่ทอด ดีโดไอซ์ติ๊กหวานเย็นสูตรใหม่ หักเมื่อ เย็นทุกปอก เกล็ดหิมะนุ่มนุ่มหอมละมุนทุกคำ ดีโดไอซ์ติ๊กลองป๊อกอร่อยปั๊บ
นัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
ปีโป้กัมมี่เยลลี่รสผลไม้
กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่อร่อยแบบนี้ต้องมีแต่ปีโป้กัมมี่กัมมี่ปีโป้ปีโป้กัมมี่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุกปีโป้กัมมี่
ปีโป้กัมมี่เขียวสนุกเขียวอร่อย
แลคตาซอยงาดำเข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำอร่อยมาก